เมาส์ตัวนี้ครับตอนแรกอ่ะผมคิดว่าจะไม่ทำรีวิวเมาส์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่าท้ายคลิปแล้วกันแล้วก็ระยะเวลาการใช้งานของเมาส์ตัวนี้ครับอยู่ที่200ชั่วโมงบวกๆครับ อย่างที่บอกในชื่อคลิปเลยครับทั้งรักทั้งเกลียดเมาส์ตัวนี้ครับขอเชิญพบกับรีวิว Corsair M75 Air ครับ สวัสดีครับ ppd Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับผมอยู่กับเมาส์จากแบรนด์ Corsair ครับชื่อรุ่นว่า M75 Air นะครับ First Impression แรกของเมาส์ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบรูปทรงของมันมากนะครับมันจะเป็นทรงที่ถ้าพูดตรงๆคือมันจะมีความแปลกๆหน่อยมันจะเป็นเมาส์ที่เล็กๆยาวๆนะครับแล้วก็จะมีความแบบแคบๆหน่อยนะครับซึ่งผมตามหาเมาส์รูปทรงนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็เจอแล้วแล้วก็รีบซื้อเลยเมาส์ตัวนี้ผมซื้อเองนะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรเลยซึ่งก็มีหลายสิ่งนะครับที่ผมอยากจะเล่าเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูรีวิวแล้วผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างครบถ้วนอ่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเจอมาจริงๆแล้วก็เอามาเล่าจริงๆนะครับแล้วก็เมาส์ตัวนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับผมใช้มาน่าจะ200ชั่วโมงบวกๆแล้วผมใช้เมาส์ตัวนี้นานจริงๆเพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวครับแต่ก็มีสิ่งที่อยากจะเล่าเหมือนกันโอเคมาดูของในกล่องกันก่อนดีกว่าของในกล่องมีประมาณนี้ครับคือมันจะมีความมินิมอลมากๆนะครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์ครับนี่ครับ M75 Air นะครับด้านล่างเขาก็จะมีที่ใส่ receiver นะครับซึ่งก็จะมี receiver มาให้ก็เสียบไปแบบนี้ได้เลยไว้พกพาไปเล่นข้างนอกเพราะว่าเมาส์ตัวนี้สามารถใช้บลูทูธได้ครับเราก็สามารถพกพาไปข้างนอกได้ซึ่งเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเขาจะไม่มีตัว dongle ต่อขยายสัญญาณมานะครับแต่ผมอยากจะบอกถึง Corsair นะครับว่าช่วยแถมมาครับเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะครับมันจะทำให้การส่งสัญญาณมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นตอนที่ผม test นะครับผมเอาไอ้เจ้าตัวเล็กๆตัวเนี้ยไปเสียบหลังคอมนะครับซึ่งมันจะมีการรบกวนสัญญาณที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ทำให้การส่งสัญญาณไม่ดีเลยผมจะต้องเอาตัว dongle จากแบรนด์อื่นๆมาใช้นะครับซึ่งก็ทำให้การเล่นของผมดีขึ้นเยอะเลยซึ่งสิ่งเนี้ย Corsair ช่วยแถมมาครับแล้วก็จะมีสายเคเบิลครับหัวเป็น A to C นะครับสายเป็นสายถักนะครับแล้วก็ตัวสายมีความแข็ง ไม่เหมาะกับการเสียบสายเล่นนะครับแล้วก็คู่มืออีก2เล่มนะครับซึ่งมีของประมาณนี้เลยนะครับตัวเมาส์รู้สึกจะมีอยู่ น่าจะประมาณ3สีนะครับดำเทาแล้วก็ขาวนะครับแล้วก็จะมีสีพิเศษที่น่าจะเป็นตัว limited นะมีแค่ 1,000 ตัวนะครับเป็นสีออกแบบเหลืองๆเขียวๆหน่อยซึ่งสีเนี้ยผมชอบมากผมเห็นตอนแรกอ่ะอยากได้เลยนะครับแต่รู้สึกจะไม่มีขายในไทยแล้วก็หาซื้อค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นสี limited ซึ่งเจ้า M75 เนี่ยจริงๆเขามีหลายรุ่นนะครับตัวเนี้ยมันเป็นรุ่น Air ก็จะเป็นรุ่นน้ำหนักเบา น้ำหนักของเมาส์ตัวนี้นะครับอยู่ที่60 กรัมก็ตรงกับที่เขาบอกไว้เลยสังเกตว่า60อ่ะมันก็ไม่ได้เบาสำหรับผมนะส่วนตัวผมก็เคยจับเมาส์ที่หนัก38 40มาแล้วแต่ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นที่เบาที่สุดก็คือ60ก็ยังค่อนข้างไปทางกลางๆถึงหนักนะครับมันก็ไม่ได้เบาอะไรขนาดนั้นแต่ก็อย่างที่บอกไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะชอบเมาส์เบาคนที่ชอบเมาส์ที่มีน้ำหนักประมาณนึงก็น่าจะสนใจเมาส์ตัวนี้ครับซึ่งผมคิดว่ากำลังโอเคนะไม่ได้เบาจนเกินไปมันก็ได้เรื่องของความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเรื่องของขนาดครับเมาส์ตัวนี้ถือว่าไม่ใช่เมาส์ไซส์เล็กนะครับขนาดเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างไปทางใหญ่ด้วยซ้ำนะครับเขาจะเป็นเมาส์ที่มีความยาวๆหน่อยแล้วก็จะมีความแคบๆหน่อย ส่วนบริเวณ grip จับเนี่ยจะค่อนข้างแคบมากนะครับ ความยาวครับเขาอยู่ที่ประมาณ 128.8 ถือว่าเป็นเมาส์ที่ใหญ่แล้วก็ยาวเลยนะครับ ส่วนบริเวณ grip จับตรงนี้แล้วกันเนอะส่วนบริเวณเนี้ยนะครับ ผมถือว่ามันเป็นเมาส์ที่แคบนะครับ grip จับเขาอยู่ที่ 58.3 ถือว่าเป็นเมาส์ที่ไม่กว้างเลย มันจะเป็นทรงยาวๆ แคบๆนะครับ ซึ่งทรงเนี้ยผมตามหามานานแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำรูปทรงนี้ ซึ่ง Corsair เขาก็กล้าทำนะครับ แล้วก็ผมบอกเลยมันเป็นรูปทรงที่ผมชอบมากๆนะครับ ด้านหน้ามันจะมีความต่ำๆหน่อยนะครับ จุดสูงสุดอยู่ตรงกลางของตัวเมาส์นะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะมีความลาดลงนะครับ ส่วนบริเวณอุ้งมือก็จะมีความบานออกนิดหน่อยนะครับ การจับผมรู้สึกว่าเหมาะกับการจับแบบ palm grip palm grip เนี่ยเหมาะแน่ๆนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มีความยาวแล้วก็ใหญ่ คนที่มือขนาดใหญ่ ผมคิดว่าน่าจะชอบเมาส์ตัวนี้มากๆนะครับ แล้วก็รูปทรงมันเหมาะกับการจับแบบ palm grip มากๆอะนะครับ เพราะว่า shape มันจะมีความเข้ากับรูปมือมากนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้าจะมีความแคบๆหน่อย รู้สึกว่าโอเคนะ บริเวณนิ้ววางนะครับก็จะเป็นพลาสติกแบนๆธรรมดานะครับ ไม่ได้มีความว้าวอะไร การจับแบบ claw grip อย่างที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันครับ รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคมาก เพราะว่าเวลาผมจับแบบ claw grip ผมจะเป็นคนที่คีบตัวเมาส์ประมาณนี้นะครับ ส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีความบานอ่อนนะครับ มันจะค่อนข้างรับกับนิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วนางนิ้วก้อยของผม การจับแบบ claw grip ชอบมากเลย แล้วก็ส่วนบริเวณตรงนี้มันจะมีความแทงอุ้งมือหน่อยๆ รู้สึกว่าเป็น shape ที่ถนัด claw grip ไม่มีปัญหาครับ fingertip รู้สึกว่าคิดว่าไม่เหมาะแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มันมีความใหญ่นะครับ การจับแบบ fingertip ก็คิดว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เลยกัน อย่างที่บอกครับผมชอบรูปทรงของเมาส์ตัวนี้มากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Corsair เราจะเจอเรื่องของการออกแบบนะครับ เมาส์ตัวเนี้ยเขามีการดีไซน์ที่ค่อนข้างละเอียดเหมือนกัน แล้วก็มีตัวต้นแบบหลายตัวมากๆ ผมเป็นคนที่ชอบเมาส์ที่มันมี story อ่ะชอบเมาส์ที่มันมีเรื่องราวอ่ะคือไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเราก็ไปดึงรูปทรงอันนู้นอันนี้มาทำแต่เนี่ยเขาเป็นการคิดรูปทรงใหม่เลย ซึ่งผมชอบอะไรประมาณนี้มากมาดูเรื่องของรูปทรงนิดนึงครับ อย่างที่บอกเมาส์ตัวนี้มันมีรูปทรงที่เหมือนแบบเขาคิดมาใหม่เลยนะครับ เขาไม่ได้มีการไปนำรูปทรงจากเมาส์อันอื่นมาทำนะครับ ผมขอเปรียบเทียบกับ G Pro Superlight 2 แล้วกันนะครับ ก็ตามภาพเลยสังเกตว่าเจ้า M75 Air ด้านหน้าจะมีความแคบกว่าเยอะเลยนะครับ ความยาวเจ้า M75 Air ก็ยาวกว่านิดๆนะครับ แต่โดยรวมดูจะเป็นเมาส์ที่มีทรงแบบอ้วนๆส่วนท้ายเหมือนกันนะครับ ส่วนท้ายจะมีความอ้วนๆหน่อยนะครับ แต่ส่วนหน้านะครับ M75 Air จะแคบพอสมควรเลยการจับหรือการคีบตัวเมาส์เนี่ยก็น่าจะแตกต่างกันนะครับ ตัวต่อไปครับขอเปรียบเทียบกับ Razer Viper VT Pro นะครับ สังเกตจะเป็นเมาส์ทรงใหญ่เหมือนกันนะครับ ความยาวต่างกันประมาณ 1 มิลนะครับ ดูจะเป็นเมาส์ที่ใหญ่ๆยาวๆเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเหมือนเดิมครับ M75 Air จะมีส่วนหน้าที่แคบกว่านะครับ การจับหรือการคีบตัวเมาส์ก็มีความแตกต่างกันพอสมควรเลย อีกตัวหนึ่งที่ผมนึกถึงนะครับคือ Endgame Gear OP1 WE นะครับ ซึ่งเขาจะเป็นเมาส์ทรงแคบๆ ยาวๆ เหมือนกันนะครับ แต่พอวัดสัดส่วนกันจริงๆนะครับ M75 Air จะมีความใหญ่กว่าพอสมควรเลย แต่โดยรวมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเมาส์ทรงยาวๆ แคบๆ เหมือนกันนะ พื้นผิวครับเป็นพื้นผิวเรียบเลยนะครับ แล้วก็มีการเคลือบที่ก็ค่อนข้างฝืดเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีความสากอะไรเลย ด้านล่างนะครับจะเป็นที่เก็บ receiver นะครับ ปุ่มนี้ครับทำหน้าที่ทั้งเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเมาส์นะครับ แล้วก็ปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะครับ อันนี้มันเป็นบลูทูธอยู่ใช่ไหม ผมก็กด 1 ครั้งนะครับ มันก็จะสลับไปเป็น wireless โอเค ตอนนี้เป็น wireless แล้ว สังเกตนะครับ จะไม่มีปุ่มปรับเปลี่ยน DPI นะครับ ซึ่งก็ต้องไปทำในซอฟต์แวร์ iCUE นะครับ เรื่องของสเปคครับ เขาใช้เซ็นเซอร์ที่ชื่อว่า Corsair Marksman นะครับ พูดง่ายๆมันก็คือ PixArt แหละ PixArt 3395 นะครับ แล้ว Corsair ก็เอาไปทำการจูน แล้วก็ตั้งชื่อเป็นเซ็นเซอร์ของตัวเองนะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 26,000 นะครับ แล้วก็ค่า IPS อยู่ที่ 650 นะครับ มันก็คือ 3395 นั่นแหละนะ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ผมชอบมากๆนะครับ คือเรื่องของสวิตช์คลิกครับ เขาให้ชื่อว่า Corsair Quick Strike นะครับ พูดง่ายๆก็คือส่วนบริเวณคลิกเนี่ยมันจะมีระยะการสั่งงานที่สั้นมากๆนะครับ ก็คือกดปุ๊บทำงานปั๊บเลย ก็คือสามารถสแปมได้ไว สามารถกดเมาส์ได้ไวนะครับ จากเทคโนโลยีของสวิตช์ตัวนี้ที่เขาได้ทำการออกแบบนะ แล้วก็สวิตช์รู้สึกเขาจะใช้เป็น optical นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าของแบรนด์อะไรนะ แต่เดี๋ยวผมเทียบกับอีกแบรนด์ให้ดูแล้วกัน อ่ะ เรามาฟังเสียงคลิกกันดูครับ เพื่อนๆฟังเสียงแล้วรู้สึกไง ถ้าตอนเนี้ยผมฟังแล้วมันรู้สึกหลวมๆหน่อย รู้สึกไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์มีความนุ่ม ตัวสวิตช์มีความนุ่มนะครับ ใช้แรงกดน้อย มีความนุ่มนะครับ แล้วก็สแปมได้ไวมาก ไอเทคโนโลยี Quick Strike เนี่ย ผมรู้สึกว่าทำงานได้จริงๆนะครับ เราสามารถสั่งงานเมาส์ได้ไวมากนะครับ แล้วก็ระยะการสั่งงานสั้นมาก ตัวนี้ครับ Viper VT Pro นะครับ เป็นสวิตช์ Optical เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเทียบกัน เมาส์ตัวเนี้ย feeling การคลิกเหมือนของ Viper เลย ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาใช้เป็นสวิตช์ของอะไรนะ เพราะว่ามันเป็น optical ที่มีความนุ่ม เพราะว่า Viper มันก็มีความนุ่มนะ มีความนุ่ม มีความดิดเด้ง รู้สึกว่าคล้ายๆกัน feeling การกดดีเหมือนกัน เมาส์ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีไร้สายที่ชื่อว่า Slipstream Wireless นะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ ผมใช้มา 200 ชั่วโมงบวกๆ ผมก็ยังไม่รู้ว่าpolling rate สูงสุดเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เรื่องของแบตเตอรี่ครับ คิดว่าใช้ก้อนก็ค่อนข้างไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาบอกไว้ว่าสามารถใช้ได้ที่ 34 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ในโหมด Wireless 2.4 Hz นะ แล้วก็บลูทูธอยู่ที่ 100 ชั่วโมง 34 ชั่วโมงในปี 2024 นี้ผมถือว่ามันน้อยนะครับ น้อยมากๆเลย ซึ่งส่วนหนึ่งก็น่าจะเพราะต้องการทำให้เมาส์เบามั้งเลยใช้แบตที่ก้อนเล็กนะครับ มันก็เลยใช้ชั่วโมงได้น้อยนะครับ แต่ 60 กรัมมันก็ไม่เบานะ โอเคครับเพื่อนๆ เรามาลองดูซอฟต์แวร์กัน ผมกล้าพูดได้เลยว่า iCUE เป็นซอฟต์แวร์ที่ห่วยที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้มานะครับ เพราะว่าเพื่อนๆลองดูหน้านี้นะครับ เราเข้ามาเราก็จะเจอกับอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เรื่องของสเปคคอมของผมนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวเมาส์กัน อันนี้ครับมันมีทั้งตัวเมาส์กับไอตัว Slipstream Wireless USB Receiver นะครับ ซึ่งผมเสียบกับตัว dongle ต่อขยายสัญญาณไปนะ อ่ะ เรามาดูที่ตัวเมาส์ครับ คลิกมา อ่ะ ผมจะเซต DPI ยังไง กดตรงนี้ใช่ไหม DPI อ่ะ กดตรงนี้เป็นการเซต DPI นะครับ ซึ่งก็มันมีทั้งแกน x แกน y ซึ่งมันก็ไม่มีใครที่จะปรับ 2 แกนให้มันไม่เท่ากันไหมตรงนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อะไรอีกไม่รู้ sniper คืออะไร ต้องกดตรงไหนถึงจะใช้งานเป็น sniper อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ การตั้งค่า DPI เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็งงๆนิดนึง ผมก็เลยจะใช้แค่ 800 แล้วก็จะไม่ปรับอะไรเลยนะครับ ซึ่งแค่เนี้ยผมก็รู้สึกว่าใช้งานยากแล้วอะเรื่องของ DPI เรื่องของแผ่นรองเมาส์นะครับ อันนี้เราสามารถ calibrate แผ่นรองเมาส์ได้ ผมข้ามไปแล้วกันเพราะว่าผมไม่เคย calibrate เลย แล้วผมจะตั้งค่าอื่นๆยังไงล่ะ เรื่องของแบตเตอรี่ เรื่องของ polling rate กดตรงไหนเพื่อนๆรู้ไหม ผมก็ไปเจอปุ่มนี้ครับ รูปเฟืองกดเข้าไปก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ผมบอกก่อนว่า iCUE เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่อัปเดตบ่อยมากนะครับ เดือนนึงอัปเดตครั้งหนึ่งได้เลยอะซึ่งก่อนที่ผมอัดคลิปผมก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว โอเค polling rate นะครับ อันนี้เขาเขียนว่า 2,000 เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ปรับยังไง ไม่มีให้ปรับนะครับ อันนี้เรื่องของ sleep mode นะครับ เรื่องของ show battery ปิดไว้แล้วกัน แล้วก็เรื่องของ leave out distance นะครับ มี low medium high นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น 0.5 1 หรือเปล่า อันนี้ไม่มีข้อมูลเลยนะครับ โอเค เราสามารถปรับได้แค่นี้ครับ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มีแค่หน้าการปรับ polling rate นะครับ ซึ่งพอกดเข้าไปก็จะเจอสูงสุดที่ 1,000 นะครับ เราก็จะไม่เจอเลข 2,000 ให้ปรับนะครับ ก็รู้สึกงงๆแล้ว รู้สึกงงๆแล้ว โอเค เดี๋ยวขอไป test polling rate ในซอฟต์แวร์ก่อน อันนี้ครับ เรื่องของการ test polling rate นะครับ ผมจะเซตสูงสุดเป็นที่ 2,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ที่ 2,000 เพราะว่าเมื่อกี้ตัวเมาส์มันก็เขียนไอ้เลข 2,000 อะไรใช่ไหมโอเค เดี๋ยวมา test กัน วิ่งที่ 1,000 ครับ แปลว่าไม่ใช่ 2,000 นะครับ ประมาณนี้ ผมก็เลยเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ของ Corsair นะครับ โอเค มาดูกัน นี่ครับ เรื่องของสเปคต่างๆนะครับ นี่ 34 ชั่วโมงนะ เขาเขียนไว้เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่ตรงนี้แล้วกัน Tech Spec นะครับ อันนี้เป็นสเปคของตัวเมาส์ครับ มาเรื่องของ polling rate อยู่ไหน ไม่มีครับ ไม่มีบอก polling rate สูงสุดนะครับ มีเรื่องของเซนเซอร์ 26,000 เซนเซอร์เป็นเซนเซอร์ optical นะครับ สวิตช์ก็ไม่บอกนะครับ Slipstream ได้ใช้ได้ 34 ชั่วโมง ประมาณนี้ ข้อมูลมีแค่นี้เลย ซึ่งผมไม่รู้จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังยังไงดี เอาเป็นว่าผมใช้ที่ 1,000 มาตลอดนะครับ แค่นี้เพียงพอแล้ว อันนี้ครับ แล้วก็หน้าเว็บของ M75 Air ก็จะมีขายพวกของแต่งนะครับ อย่างเนี้ยก็เป็น feet เมาส์นะครับ เป็น feet เมาส์กระจกนะครับ อยู่ที่ 15 เหรียญ แล้วก็ grip tape อยู่ที่ 30 เหรียญ ซึ่งไอของพวกเนี้ยเอาจริงๆมันควรจะแถมมาในกล่องนะ ไม่ควรจะต้องมาซื้อแยก โอเคครับ มาเล่าความรู้สึกในการใช้งานกัน อย่างที่บอกผมชอบรูปทรงของเมาส์ตัวนี้สุดๆเลยนะครับ พอมาจับครั้งแรกครับก็รู้สึกโอเคมาก รู้สึกเข้ามือมากนะครับ เป็นคนที่ตามหาเมาส์รูปทรงนี้มานานแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกไปต้นคลิป ผมใช้เมาส์ตัวนี้มา 200 ชั่วโมงบวกๆแล้วนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าพอใช้มาระยะเวลานานเนี่ย ตัวเมาส์มันก็น่าจะมีความเสื่อมของสภาพตัวเมาส์ที่มันอาจจะแย่ลงกว่าตอนแรกนะครับ อันนี้ก็เวลาเราบีบจับเนี่ย มันก็อาจจะมีเรื่องของเสียงที่มันกรอบกรอบแกรบหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆฟังนะ เนี่ยผมรู้สึกว่าพวกพลาสติกอะไรต่างๆ มันก็เริ่มมีความแบบไม่เข้าที่เข้าทางกว่าตอนแรกที่เราซื้อเนอะซึ่งสิ่งเนี้ยผมรับได้นะครับ แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเราใช้เมาส์ตัวหนึ่งนานๆอ่ะมันไม่แปลกที่มันจะมีสภาพที่มันทรุดโทรมลงนะครับ ฟังเสียงเคาะ มันจะมีความไม่แน่นของชิ้นส่วนอยู่เนาะแต่ถามว่ามีปัญหาในการใช้งานไหมก็ไม่มีนะครับ ตัวเมาส์ทำงานได้ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเมาส์ตัวนี้นะครับ ตอนที่ผมซื้อมาใหม่ๆนะครับ ผมก็โหลดซอฟต์แวร์ iCUE มาใช้นะครับ แล้วก็เปิดใช้งานไร้สาย ใช้อยู่ดีๆนะครับ ตัวเมาส์ทำงานไม่ได้ ตัวเมาส์ใช้งานไร้สายไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่เสียบสาย ซึ่งก็ทำไงดีเราซื้อศูนย์ไทยมาแล้วก็ส่งเคลมนะครับ ส่งเคลมไป ปรากฏว่าช่างแจ้งอาการว่าตัวเมาส์มันทำงานได้ปกติ เพียงแต่ว่าคุณต้องไปอัปเดตซอฟต์แวร์ iCUE ให้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ถึงจะใช้ตัวเมาส์ได้ ผมก็มาคิดเฮ้ยมันเพื่อนๆคิดว่าไง มันแปลกไหม <laughs> คือเราใช้งานเมาส์อยู่ดีๆ แล้วซอฟต์แวร์ iCUE มันมีการอัปเดต มันทำให้ตัวเมาส์ใช้งานไม่ได้ คุณจะต้องไปอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อที่จะทำให้ตัวเมาส์ใช้งานได้ ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องแปลก ซึ่งซอฟต์แวร์มันควรจะต้องให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นถูกไหมมันไม่ควรจะสร้างปัญหาให้เรา ซึ่งอันเนี้ยซอฟต์แวร์ iCUE มันสร้างปัญหาให้ผม มันทำให้ผมต้องส่งเคลมตัวเมาส์ไปอันนี้เป็นใบเคลมเพื่อนๆลองดูเห็นไหมฮะ เขียนไว้เลยว่า อาการของผมนะ ใช้งานโหมดไร้สาย 2.4 ไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าตีกลับนะครับ เขาบอกว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ใช้ได้ปกตินะครับ ซึ่งสิ่งเนี้ย อันเนี้ยผมไปเคลมมาจริงๆนะเคลมมาจริงๆ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันใช่เหรอถ้าผมก็เลยถามช่างว่าเอ้ยช่างครับ ถ้าเกิดผมลบซอฟต์แวร์ iCUE อ่ะมันจะโอเคไหมมันจะได้ไม่มีปัญหาไหมช่างก็บอกว่าไม่ควรลบควรจะต้องใช้งานซอฟต์แวร์ iCUE เพื่อที่ทำให้ตัวเมาส์มันทำงานได้อย่างเต็มที่ ซึ่งสิ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าซอฟต์แวร์ iCUE เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ห่วยที่สุดตั้งแต่ผมเคยรีวิว Gaming Gear มาแล้ว ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบแบรนด์ Corsair นะครับ ผมน่าจะเป็นช่องเดียวเลยมั้งที่รีวิวเมาส์ของ Corsair หลายตัวมาก ผมเคยรีวิวเมาส์ Saber ไป ซึ่งก็ซื้อเงินส่วนตัวของตัวเองนะครับทาง Corsair ไม่มีการสนับสนุนอะไรเลย ผมซื้อมาเพราะผมอยากจะลองแล้วก็ชอบนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัว ซึ่งสิ่งทั้งหมดที่ผมพูดอ่ะมันเป็นสิ่งที่ผมเจอมาจริงๆ แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังจริงๆนะครับ แต่ถามว่านอกจากเรื่องนี้มันมีเรื่องอื่นไหมมีปัญหาอื่นไหมบอกเลยว่าไม่มีนะครับ ตัวเมาส์ทำงานได้ดีมาก แล้วก็ถ้าใครเป็นคนชอบเมาส์ใหญ่ๆ แล้วก็มีน้ำหนักนิดนึงผมคิดว่า M75 Air น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆมาก แล้วก็เจ้า M75 จริงๆเขามีหลายเวอร์ชันนะครับ มีทั้งเวอร์ชันที่มันจะมีพวกไฟ RGB นะครับ ราคาก็จะถูกกว่าหน่อย ตัวนั้นอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมรีวิวเนี่ยราคาอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ ก่อนใช้ส่วนลดนะ 4,990 บาท ผมซื้อราคาเต็มนะครับ ก็ซื้อเองรีวิวเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน สิ่งที่ผมอยากจะเห็นจากแบรนด์ Corsair ในอนาคตนะครับ ก็คือเมาส์ M75 ในเวอร์ชันที่มีการอัปเกรด ใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ขึ้น มีน้ำหนักเบาขึ้น มีงานประกอบที่ดีมากยิ่งขึ้น ใช้สวิตช์ตัวเดิมมาแหละ สวิตช์ตัวนี้ดีแล้วนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็ อยากจะให้ลบซอฟต์แวร์ iCUE ไปเลย ซึ่งผมต้องการซอฟต์แวร์ที่มันใช้งานง่ายๆ มากกว่า ที่เราสามารถเซตค่าง่ายๆ ปรับ polling rate ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเลย ผมต้องการแค่นี้นะครับ แล้วมันจะทำให้เมาส์จากแบรนด์ Corsair เป็นเมาส์ที่น่าใช้กว่านี้มากๆครับ ก็ผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้วนะ ยังไงก็เข้าไปดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะแชร์อะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวผมจะเข้ามาคุยด้วยนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ